เล็ก อ้าวโบนั่งก่อนเลยค่ะแหมวันนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไปไหนมา
ไปทำบุญมาตั้ง9 วัดแน่แต่ว่าทำได้แค่7 วัดเองอะขาดไป2 วัดมืดซะก่อนไปทำไม่ทัน
เอ้าวัดอะไรนี่
วัดสายตาประกอบแว่นกับวัดถนน
อ้าวเล่นมุกตลอดเลย
นี่แล้วหลวงพ่อเขายังแนะนำด้วยนะว่าให้ฉันทานมังชีวิตฉันน่ะจะได้รุ่งเรืองสดใส
โอ้ยมังสวิรัติเหรอ
มังจะหงาย แต่ต้องไปทานไกลต้องตองอูนะลำบากนิดนึง
โอ้โหหลายมุกนะวันนี้นี่โบฉันอยากจะบอกเธอว่าเธอคิดผิดแล้วนี่ที่ไม่ยอมแต่งงานกับคุณสมชายนั้น เพราะว่าตอนนี้คุณสมชายก็ได้แต่งงานกับฉันไปเรียบร้อยแล้ว
เรื่องนั้นนะฉันไม่แปลกใจหรอกและฉันเองอ่ะก็เป็นคนปฏิเสธการแต่งงานกับเขา เพราะเขาก็บอกกับฉันเองนะว่าเวลาที่เขารู้สึกแย่ๆเขามักจะทำเรื่องโง่ๆแบบนี้เสมอ